รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ ไฮไลท์ไทยแลนด์ ครับ ทุกวันจันทร์ครับ เวลา 15:20 น.นะฮะ ทางททบ 5 แห่งนี้ครับ กับผมออสกิรติเทพทันครับ ถ้าพูดถึงวันเวลาที่เดินทางมาเรื่อยๆนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าย้อนกลับไปในวัยเด็กเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีซูเปอร์ฮีโร่อยู่ในดวงใจ ใครครับที่มีซูเปอร์ฮีโร่อยู่ในดวงใจยกมือขึ้นครับ หนึ่งในนั้นมีผมอย่างแน่นอนฮะ วันนี้ฮะผมจะพาย้อนกลับไปในวันวานฮะ ผมจะพาไปเที่ยวที่แห่งหนึ่งครับ ที่นี่ครับจะรวบรวมซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหมดเลยนะฮะ ไว้ที่เดียวกันครับ ที่ Batcat Museum and Toy Thailand นะฮะ เราจะย้อนวันวานกลับไปครับ ต้องติดตามใน ไฮไลท์ไทยแลนด์ ครับ แต่ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวไปพบกับน้องเอฟก่อนครับ ในช่วง Go On ตลอนเมืองชลซูเปอร์แมน แบทแมน ฮีแมน สไปเดอร์แมน จะมีใครดูแลเธอ <laughs>
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมเอฟธัญนพอีกแล้วนะครับในช่วง Go On ตลอดเมืองชลครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่เลยครับผมถนนคนเดินบางแสน หรือว่าบางแสน Walking Street นั่นเองครับสถานที่นี้นะครับเป็นมากกว่าสถานที่ที่มาเดินเล่นมาช้อปปิ้งกันนะครับเพราะว่าในนี้ครับคุณผู้ชมครับเต็มไปด้วยศูนย์รวมนะครับของคนที่อยากมีอาชีพอยากจะมีรายได้ และที่สำคัญนะครับยังเป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยได้ออกมาแสดงศักยภาพกันมาแสดงความสามารถกันมาโชว์ไอเดียเจ๋งๆดีๆโดนๆกันครับเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าด้านในเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจให้เราไปต่อยอดได้บ้างรวมถึงมีอะไรที่เป็นไฮไลท์ด้านในนี้เลยฮะตามผมไปเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะผมได้รับเกียรติจากไกด์กิติมศักดิ์ครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับผมนายกตุ้ยนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะฮะที่แต่งตัวแบบนี้วันนี้มีงานอะไรเกิดขึ้นครับ
ครับวันนี้ก็เป็นงานบางแสนย้อนยุคนะครับบางแสนย้อนยุคเนี่ยครั้งที่ 4
อ๋อครับผม ครับ
ครับเราจัดมันมาทุกๆปีนะครับตอนนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีสนธยาคุณปลื้มในสมัยนั้นเนี่ยท่านก็เป็นคนคิดเป็นคนบางแสน
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
อยากจะมองว่าบางแสนเป็นที่ท่องเที่ยวยุคแรกๆของประเทศไทยนะครับ
ครับผม
ยุคตั้งแต่ท่านจอมพลป.มาก็อยากจะมาดึงบรรยากาศในยุค 70 80 สมัยนั้นเนี่ยกลับมาเพื่อจะเป็นกระบวนการทำ
ครับ อ๋อในสมัยนั้น ครับผม ครับ
marketing ให้กับเมืองบางแสนด้วย
อ๋อครับผม
นะครับเราก็เลยจัดขึ้นมาแล้วก็มีเว้นไป1ปี
ครับ ทำไมครับเป็นเพราะอะไรฮะ
นะครับ ก็เนื่องจากน้ำท่วมนะครับ
อ๋อครับผม
เราก็เลยเลื่อนไปหมดเลยแล้วก็จนธรรมดาเราจัดในกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ
ครับ อ๋อคือมีตอนเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี
ใช่
ทุกครั้งที่มีการจัดงานจะมี2วัน
ใช่ครับ
นะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยปีหน้าคือกุมภาพันธ์
ศุกร์กับเสาร์ กุมภาพันธ์
วันนี้ครับผมอยากจะมาถนนคนเดินอยากจะมาดูว่าถนนคนเดินบางแสนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับถนนคนเดินบางแสนนี่มีมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะครับ
ผลสำเร็จมีเสียงตอบรับจากเด็กๆเป็นไงบ้างฮะ
โอ้แน่นอนครับดีมากตอนนี้นอกจากว่านักศึกษาเด็กๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนพื้นที่ที่ว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเองก็ตอบรับดีนะครับทุกๆอย่างในตอนนี้เริ่มจะดีหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับผม อ๋อ ครับมาถึงเวทีแล้วครับผมเชิญเลยครับโอ้โห
นี่เรามีเพียบเลยนะฮะ
สาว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 ชลบุรี เอาละครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวนะฮะไปเดินถนนคนเดินกันนะครับ
ครับผมยินดีครับขอบคุณน้องเอฟมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับท่านนายกครับผมขอบคุณครับโอ้โห อุ้ยผัดไทยฮะคุณผู้ชมของโปรดเลยสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับขายผัดไทยนะฮะ
ค่ะ
เป็นไงครับพี่ผัดไทยอะไรผัดไทยชลบุรี
ผัดไทยค่ะผัดไทยภาคตะวันออกค่ะผัดไทยตื้นจันผัดปู
ครับผม อ๋อแล้วแตกต่างจากผัดไทยทั่วไปยังไงฮะ
มันก็เป็นปูม้าปูนิ่มไม่ต้องปรุงรสอร่อยเบ็ดเสร็จ
อ๋อ ครับผมคือไปถึงก็ทานได้เลย
ทานได้เลยค่ะไม่ต้องปรุงเครื่อง
นะครับผมอ่ะขอที่หนึ่งพี่ขอที่หนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่ชิมพิสูจน์ เอ๊ะพี่มันมีกลิ่นแบบเหมือนเป็นพริกน้ำพริกเผาอะใช่ป่ะ อ๋อนี่ พี่อร่อยมากนะ คือรสชาติมันแบบกลมกล่อมมาก ไม่ต้องปรุงเลยนะฮะแบบหวานเค็มทุกอย่างครบเลย เฮ้ยคุณผู้ชมนี่ของโปรดผมเลยพี่ครับ พี่ฮะโทษนะนี่ไก่เหลืองเหรอพี่ใช่ป่ะที่เขาทาขมิ้นทากะทิใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
หากินยากมากคุณผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
นกค่ะ
พี่นก
ค่ะ
ความพิเศษของไก่เหลืองนี่มันแตกต่างกับไก่ย่างทั่วไปยังไงฮะ
มีสีเหลืองที่ไม่เหมือนกับเขาแล้วก็รสชาติก็เข้มข้นกระเทียมพริกไทยอะไรถึงเครื่องค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วก็หอมกะทินะพี่นะมันจะมีกลิ่นหอมนี่นะฮะคือความพิเศษคือไก่เหลืองนี่มีขายเฉพาะในบางแสนหรือว่าไงฮะ
อืมค่ะค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้รู้เลยครับว่าคือแกงเลียงครับเพราะว่ามันเรียงกันเป็นแถวเลย
ใช่ใช่ใช่ 1 2 3
<laughs> นี่ เรียงกันเป็นระเบียบมากเลยฮะแกงเลียงของชลบุรีเนี่ยแตกต่างกับแกงเลียงที่อื่นยังไงฮะ
ค่ะ คือที่นี่ของเราเป็นของโบราณนะคะแล้วเราจะไม่ใช้กุ้งแห้งเราใช้ปลาทูสดๆเดี๋ยวต้องลองทานนะคะ
ครับ หอมมากครับ โอ้โห
ได้ใจไหม
พี่
อร่อยจริงป่ะ
มันสู้ซ่ามากเลยอะคุณผู้ชมพอซดเข้าไปนะคือน้ำซุปมันกลมกล่อมมากมันเป็นรสอูมามิอะรสอร่อยอะแล้วมันก็จะแบบซึมไปทั่วปากนะพอกลืนลงไปเนี่ยพวกสมุนไพรเนี่ยมันก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายนะฮะ แล้วเราก็จะแบบคลึกครื้นมีความสุขนะฮะมีแรงนี่ สวยมากเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยแล้วฮะโอ้โหขอโทษนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอนั่งด้วยคนหนึ่ง นะครับโอ้โหชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
ครับโอ้เดินมาตอนแรกนึกว่าผู้หญิง ผมแบบโอ้โหแนวมากเอาละครับทำอะไรบ้างครับน้องเอิร์ธตอนนี้
เป็นเสื้อลายไทยอย่างเดียว
อ๋อแล้วคือทุกตัวนี่ paint ด้วยมือหมดเลยนะฮะ
ใช่
สีที่ใช้ paint นี่เป็นสีอะไรฮะ
ก็เป็นอะคริลิกอะครับแต่ผมผสมเองอะทำให้แบบว่าติดเสื้อแน่นและซักเครื่องได้อะไรได้ปกติ
อ๋อ อือฮึ อ๋อ นี่ฝีมือดีมากเลยนะแต่ว่าคือที่สำคัญคือที่มันเด็ดกว่าสกรีนเนี่ยคือมันมี
ขอบคุณครับ
texture
ใช่
นะที่มันนูนขึ้นมา
ครับใช่ครับ
วันหนึ่งทำได้ประมาณสักกี่ตัวฮะ
ก็ห้าตัวเนี่ย
ทำไมถึงได้มีแนวคิดได้มาทำเสื้ออย่างนี้ดีกว่าเป็นเพราะอะไร
พอดีแบบ เราเห็นแบบวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาตามกระแสอย่างอื่นมากไปจนลืมแบบ
อืม อ๋อ
ศิลปะที่เป็นแบบไทยๆใช่
อือฮึโอเคก็เลยนำความรู้ความสามารถที่มีมาต่อยอด
งานพวกนี้มันถ้าทำเน้นแบบรวยมันก็ไม่ได้
ครับ
มันต้องแบบ อยู่ที่เราใช้จ่ายมากกว่าพอเราใช้ประหยัดวันๆเราก็อยู่ได้ไม่เป็นหนี้ไม่อะไร
อืม คือใช้อยู่อย่างพอเพียง
ใช่ครับ
นะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยน้องเขาได้ทำงานที่เขามีความสุข หลังจากที่เราได้มาเดินถนนเส้นนี้นะจะสังเกตได้เลยว่าคนที่นี่นั้นเขารู้จักคิดรู้จักใช้แล้วก็รู้จักทำครับและสิ่งหนึ่งที่ผมจะ confirm กับคุณผู้ชมได้เลยก็คือว่าหากคุณผู้ชมมาเดินที่นี่นะครับสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้กลับไปนะครับนอกจากจะได้มารับประทานอาหารอร่อยๆนะครับมาซื้อของติดไม้ติดมือไปแล้วคุณผู้ชมจะได้ไอเดียกลับไปครับนำไปใช้เติมเต็มอาชีพของคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมมีเวลานะครับศุกร์เสาร์มาเดินกันให้ได้ครับถนนคนเดินบางแสนนะครับไม่ไกลเลยครับ หมดเวลาของผมในช่วง Go On ตลอดเมืองชลแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบกับพี่อ๊อในช่วง ไฮไลท์ไทยแลนด์ กันต่อเลยครับ
เอาละในช่วง ไฮไลท์ไทยแลนด์ ครับเราเข้าในดีกว่า เจ้าของรออยู่ Open นี่ไงมีเวทมนต์มีเวทมนต์นี่ฮะเจ้าของอยู่นี่ละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาล่ะคุณผู้ชมผมต้องขออนุญาตแนะนำก่อนนี่พี่แดงนะครับเจ้าของ Batcat Museum and Toy Thailand
ครับผม
พี่แดงผมถามก่อน ทำทำไมอ่ะ
ก็จริงๆแล้วแบบเพื่อการแบ่งปันดีกว่าเราเป็นนักสะสมนะฮะเราสะสมแบบของมันเยอะเข้าไม่มีที่เก็บบ้านเต็มแล้ว ก็เลยมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ซะจะได้แบ่งปันให้กับเด็กๆเยาวชนหรือว่าคนที่ชอบของเล่นโดยเฉพาะบรรดานักสะสมอะไรเงี้ยจะได้มีแบบว่าเป็นแนวทางในการที่ว่าเปิด museum หรือเปิดพิพิธภัณฑ์แบบว่าโชว์ของสะสมบ้างผมชอบแบทแมนโดยเฉพาะเขาเอามาทำใหม่ Batman Begins นะครับคริสเตียนเบลนี่ก็ยิ่งแบบสื่อถึงความเป็นมนุษย์มากขึ้นอย่างเงี้ยผมก็เก็บสะสมของเล่นที่เป็นแบทแมน
อ่าฮะ
เยอะมากแต่ทีนี้ก็เลยมาทำพิพิธภัณฑ์ก็คือแบ่งเป็น2โซนนะคุณอ้อ
อืม ยังไงครับ
ครับ 30% จะเป็น movie toy เป็นของเล่นจากภาพยนตร์ 70% เป็นแบทแมน toy จะเป็นแบทแมนตั้งแต่ยุค 1966 จนถึง 2012 เลยครับผม
ของแท้หมดเลยไหมครับ
ครับผมของแท้หมดครับ
พี่แดงวันนี้ที่ Batcat แห่งเนี้ยฮะเรามีอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นพี่
ครับจริงๆมีมากกว่า
พอจะจำได้ไหม
50,000 ชิ้น
โอ้50,000 ชิ้นคูณชิ้นละพัน ไม่ได้ด้วยเกินอีก
เกินครับเกิน
แต่วันนี้ก็ได้ทำตามฝันนะครับคุณผู้ชมครับได้เป็นจุดเปลี่ยนและเป็นสถานที่ที่แบบเด็กๆอย่างเราเนี่ยเด็กๆเราจนเนี่ยครับของบางชิ้นเราซื้อไม่ได้หรอกฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ นี่ฮะผมยกตัวอย่างนะครับมาดูได้นะฮะตู้นี่อย่างของเล่นของ Hot Toys เนี่ยฮะอันนี้คือสเกล1:6 แปลว่าถ้าเกิดขยายขึ้น6 เท่าเลยเท่าไซส์จริงของนักแสดงเลย นะครับที่มีความเสมือนจริงแบบมีเกาะเหล็กมีนั่นมีนี่ก็คือว่า
นี่ไอรอนแมน
เป็นไอออนแมนของ Hot Toys นะครับมีครบหมดเลย
โอ้โห เจ๋งเลย พี่แดงครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงว่า สมมุติคนเข้ามาที่ Batcat Museum แห่งนี้ครับ
ครับ
ไฮไลท์ของเรามีอะไรบ้างพี่
จริงๆมันจะมี directory board นะฮะก็จะบอกของสะสมที่ควรจะเข้ามาดูอยู่ทั้งหมด10อย่าง
ฮะ
นะครับถ้ามาดูครบ10จุดนี้ก็คือคุ้มและคุ้มค่าแล้วนะครับก็จะมีตั้งแต่ของที่เป็น
อ๋อ
Asia Toy ถึง Batman Toy นะครับแต่ไฮไลท์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ Batman Toy อย่างตรงนี้ฮะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของไฮไลท์เหมือนกันก็คือเป็นรถ movie car นะครับที่เห็นนะฮะก็คือรถจากภาพยนตร์เรื่องต่างๆ อันนี้เป็น Bat Cave ฮะก็คือถ้ำค้างคาว
คือตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ของ Batcat Museum ฮะก็คือตรงนี้แหละเป็นรวม 70% ของ Batman Collection Toy
ทำไมต้องชื่อ Batcat พี่
ครับ Batcat มาจาก Batman บวก Catwoman
อ๋อ
คู่นี้เขา featuring กันอยู่
เขาชอบกัน
เขาชอบกันนะฮะก็เลยเอา character ของผู้หญิงผู้ชายมาปนกันเป็น Batcat อันนี้เป็น แบทแมนของ Sideshow Collection นะครับปี 1989 ครับ เป็นแบทแมนภาคแรกนะฮะของทิมเบอร์ตัน ชิ้นนี้ถือว่าเป็น ของเล่นแบทแมน vintage toy ที่หายากสุดในโลก
ชิ้นนี้เหรอ
ชิ้นนี้ครับผม อันนี้เป็นแบทแมนคอลเลกชันปี 1966 นะครับ 46 ปีที่แล้ว นะครับ อันนี้เป็นที่หายากเพราะว่าของเล่นที่เป็น playset อย่างนี้ส่วนใหญ่เด็กๆเวลาเล่นจะทำหาย คือของจะไม่ครบนะฮะ
ครับ
แต่นี่คือมีของอ c เซสซอรี่นี่ครบหมด แล้วก็กล่องก็เป็นกล่องแท้ เป็นกล่องกระดาษแท้เลยนะฮะ
เดี๋ยวขึ้นมาชั้น2ครับมาดูในส่วนของไฮไลท์
ครับ นี่เป็น The King of Collection แล้วกันครับ
ทำไมเราเรียก The King of Collection หมายถึงไงครับ
เพราะว่าโดยปกติแล้วของเล่นสังกะสีของเล่น tin toy นี่เป็นของเล่นที่หายากอยู่แล้ว นะครับคลาสสิกหายากถ้าเป็นของแท้ made in Japan นี้ยิ่งหายากนะครับ ที่นี่มีอยู่
อ๋อ
2 ตู้นะครับ แล้วก็มีหุ่นที่เป็น tin toy เป็นหุ่นยนต์ robot แบทแมนด้วย
ผมถามหน่อย ถ้ามองว่าของเล่นนะมองว่าเป็นของเล่นนะ
ครับ
คุณค่าอยู่ตรงไหนพี่
คุณค่าคือต้องได้เล่น จริงๆ ของเล่นกับเด็กนี้เป็นของคู่กันนะฮะ อย่างไอน์สไตน์ยังบอกเลยว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับในการที่เราเล่นของเล่นอะไรอย่างนี้ก็เสริมสร้างจินตนาการให้กับตัวเราด้วย
ใช่ วันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหมดมองจากแบทแมนเป็นตัวตั้งก่อนนะฮะว่ามีปริมาณเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็น movie toy อีกเชิญที่นี่ครับ Batcat Museum and Toy Thailand ฮะอยู่ตรงลำสาลีนี่เอง
ใช่ เปิดทุกวันฮะ
เปิดทุกวันไหมพี่
ใช่ครับ เปิดทุกวันครับ จันทร์ถึงศุกร์นี้นะฮะ ก็คือ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม
วันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมนะฮะได้มีโอกาสมากลับเข้าสู่โลกในวัยเด็กของเราฮะมาเยี่ยมชมครับมาเยี่ยมชมอะไรฮะนี่คือชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่เขารวบรวมและสะสมของเหล่านี้อดทนเฝ้าครับเพื่อได้ของเหล่านี้มาครอบครองครับซึ่งเราเรียกกันว่าของเล่น แต่ของเล่นเหล่านี้มีคุณค่าสำหรับตัวเขาเองฮะและมีคุณค่าสำหรับเด็กๆอย่างผมยังมีคุณค่าเลยว่าผมเห็นแต่ละชิ้นแล้วผมมีความรู้สึกว่า ผมทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาครับนี่ครับ Batcat Museum and Toy Thailand นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณพี่แดงเป็นอย่างมากครับที่ให้โอกาสพูดคุยกับมุมคิดแล้วก็เห็นถึงเรื่องของแนวทางของความตั้งใจที่นี่ขอบคุณพี่แดงมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับช่วงคนไทยมีไอเดียวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับสิ่งของอย่างหนึ่งครับซึ่งอยู่คู่ครัวเรือนไทยนะฮะและผมกล้าพูดว่าทุกบ้านเนี่ยต้องมีบางบ้านเนี่ยมีมากกว่า2ด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าหากเราอยากจะทานอะไรที่อร่อยนะฮะขั้นเทพหรือว่าอะไรที่แซ่บๆอย่างเช่นน้ำพริกเนี่ยจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือนี่ครับ ครกนั่นเองครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าครกอ่างศิลาเนี่ยนะครับเขามีการทำมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วละครับเป็นไงครับเริ่มไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมฮะซึ่งวันนี้นะผมจะพาไปดูกันว่าครกเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอนอะไรบ้างนะฮะมันยากลำบากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะกับที่นี่แล้วคุณผู้ชมอ่างศิลาครับเป็นแหล่งทำครกที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยไปตามไปดูกันฮะ โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยจากสี่เหลี่ยมเมื่อสักครู่นะฮะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นี่เขาสกัดมาแล้วเริ่มเห็นเค้าโครงของครกแล้วนะคุณผู้ชมครับยังขาดหลุมนะฮะไปดูว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็รายละเอียดการตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะจะได้ดูสวยงามกว่านี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปคุยกับคุณลุงคนหนึ่งสวัสดีครับคุณลุงรอดครับสวัสดีฮะโอ้โหคุณลุงฮะนี่ฮะคุณผู้ชมคุณลุงรอดครับที่เป็นช่างทำครกนะฮะฝีมือขั้นเทพของที่นี่นะฮะคุณลุงครับตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยคุณลุงใช้เวลาในการฝึกฝีมือในการทำครกหรือว่าทำแกะสลักนานไหมกี่ปีฮะ
สมัยแต่ก่อนมัน แต่ก่อนลุงอยู่แถวอะไรพวกไอ้ร้านไอ้แกะสลักไอ้พวกไอ้ป้ายของจุ้ย
ครับผมอ๋อป้ายฮวงซุยครับผม
ก็เลยมาทางนี้เพราะว่าทางนู้นมันค่อยงานไม่เยอะแล้วก็เลยมาทางนี้
ครับผมคือมาทำครกดีกว่างานมันเยอะกว่า
ทางนี้มัน ครบวงจร
อ๋อครบวงจรนี่เอาละฮะถึงว่าสืบทอดเนี่ยการวิชาการทำครกเนี่ยทำยังไงคือตอนนี้เขามีการอนุรักษ์ไงบ้างฮะ
พวกรุ่นลุงแล้วก็หมดสินกัน
จริงเหรอคุณลุงแล้วงี้ในแนวคิดของคุณลุงเนี่ยนะคือสมมุติว่าต่อไปในอนาคตพอไม่มีช่างฝีมือมาทำครกหินแล้วครกหินจะทำไง
นี่เราต้องมันจะกลึงเขาจะกลึงเข้าโรง
ก็กลึงเข้าโรงกลึงเลยเป็นแบบนั้นไป
เข้าโรงกลึงเพราะเขามีโรงงานเขาอยู่ต้องกลึงอยู่แล้วล่ะ
อ๋อก็ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องจักรอะไรก็ว่าไปนะ
เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่กี่เหลือไม่กี่คนแล้ว
ครับผมแต่อย่างว่าก็จะน้อยลงไปทุกทีแล้วเพราะคนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจตรงนี้แล้วนี่แหละครับแหมเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะคุณผู้ชมฮะคุณลุงฮะขั้นตอนการทำเมื่อกี้ผมเห็นมันเป็นสี่เหลี่ยมต้องเริ่มจากเป็นสี่เหลี่ยมก่อนถูกไหมคุณลุงแล้วไงต่อฮะแล้วก็มาเป็นอย่างนี้
น้อยลงทุกทีแล้ว อืม สี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็มาจับกลมทีนี้เอามา
และการจะทำอย่างนี้ให้
ก็
ทำไงก็ใช้นี่ทำ
ตัวนี้
อ๋อ
ปรับหน้า
ครับผมพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อฮะคุณลุง
ปรับ ก็ เอาวงเวียนมาวางวงเวียนมาวางขนาด
ฮะ วงเวียนอ๋อทำปากรู
วางขนาดเลย วางขนาดมันจะได้ขนาดเท่าไหร่
ปุ๊บ อ๋อครับผม
มันจะ5 นิ้วแล้วแต่
พอได้วงเวียนขีดปุ๊บก็ได้เส้นรอบวงแบบนี้ถูกไหมฮะ
ก็ เอาก็ตัวนี้
และการจะทำให้เป็นรูนี่ทำไงคุณลุง
ตัวนี้ ก็ตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ช่วยตัวนี้ก็ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย
เจาะลงไปเลยเหรอ อ๋อคุณลุง จุดสำคัญเวลาทำครกเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดความเสียหายนี่มันคือขั้นตอนไหน
ก็ไล่ตรงเนี้ย
ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
มันถ้าหินมันร้าวมันจะออกถ้าหินเป็นเส้นมันจะออกอย่างนั้น
อ๋อ
ถ้าไล่ไปมันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
พอเราใกล้จะเสร็จแล้วมันเราก็เสียความรู้สึกเราก็โยนทิ้งไปอย่างนั้น
ฮะถ้า อ๋อต้องทิ้งเลยคุณลุงนี่ผมกำลังจะถามเลยว่าถ้าเกิดมันเสียแล้วมันแก้ไขเลยได้ไหม
ก็ทิ้ง ไม่ได้ถ้าปะไปเอาไปกาไปปะมันก็เสียไอ้นั่นเขา
ไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว
เวลาไปตำก็แตกอีก
ก็แตกอีกมันก็ต้องโยนทิ้ง
ทิ้งเลยแล้วอย่างช่างที่เขาทำงานฝีมือที่เป็นสิงโตอะไรพวกนี้มีเยอะไหม ช่างที่ทำพวกนี้
ก็มี ว่าเหลือไม่กี่คนละ
ครับแล้วคนรุ่นใหม่เขาสนใจไหมคุณลุงก็ไม่
ไม่มีเลยไม่มีเพราะว่าเด็กทุกวันมันก็เข้าโรงงานหมด
ครับผมเอาละครับเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคุณผู้ชมที่เป็นเสน่ห์นะฮะเป็นการอนุรักษ์เอาไว้นะของชาวอ่างศิลาที่เขาทำครกที่ทำขึ้นมาเนี่ยจากสองมือเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะสองมือของคุณลุงเนี่ยคุณลุงโชว์มือหน่อยนี่โอ้โหเป็นมือที่บ่งบอกถึงว่าทำงานมาหนักมากนะคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นงานฝีมือด้วยคุณลุงครับสุดยอดมากๆเลยขอบคุณคุณลุงมากเลยครับวันนี้ขอจับมือหน่อยฮะ
ก็ธรรมดา
โอ้คุณลุงไม่ใช่ครกฮะโอ้โหมือหนักมากเลยคุณลุงขอบคุณมากนะครับคุณลุงครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะหมดเวลาของผมนะครับในช่วงคนไทยมีไอเดียแล้วครับสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับอาชีพอะไรนะไปเจอกับคนไทยคนไหนที่มีไอเดียต้องกลับมาติดตามกันให้ได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้โหคุณลุงหล่อมากเลยเทพมากคุณลุงเดี๋ยวผมช่วยทำไงฮะไหนค้อนอยู่ไหนคุณลุง
วันนี้ผมมีความสุขครับคุณผู้ชมครับ Batcat Museum and Toy Thailand ฮะทำให้ผมได้กลับไปอยู่ในโลกของผมที่ผมอยากอยู่มากตั้งแต่เด็กๆวันนี้ของเล่นผู้ใหญ่อย่างเราเคยมองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของเด็กๆแต่ไม่ใช่ฮะนี่คือเรื่องราวของผู้ใหญ่ครับที่สะสมประสบการณ์ของเขากับเรื่องราวดีๆแบบนี้เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ลองดูฮะ Batcat Museum and Toy Thailand ฮะผมว่าคุณก็จะมีความสุขแบบนี้เหมือนกันบางคนก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าผมไม่มีของเล่นผมจะสะสมอะไรสะสมประสบการณ์ให้กับตัวเองครับหนึ่งชีวิตครับใช้เข้าไปเลยครับใช้ในเรื่องราวที่ดีที่ถูกต้องที่ควรนะฮะและเป็นประโยชน์แล้วคุณจะมีความสุขกับการหาชีวิตของตนเองและสร้างไฮไลท์ให้กับตัวเองครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วฮะคุณผู้ชมครับต้องกลับมาพบกันใหม่ครับทุกวันจันทร์นะฮะ 15:20 น.ทางททบ.5 แห่งนี้กับไฮไลท์ไทยแลนด์ผมออสกิรติเทพทันครับลาไปก่อนสวัสดีครับ แบทแมนพร้อมเอารถออกมาฮะ
จริงๆของเล่นกับเด็กนี้เป็นของคู่กันนะฮะอย่างไอน์สไตน์ยังบอกเลยว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับในการที่เราเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เสริมสร้างจินตนาการให้กับตัวเราด้วย